สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิติสุดาผ่องใส เลขที่ 20 ชั้นม.5/3 นิยามของฉันนะคะ ก็คือเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ขี้กังวลแบบ แล้วก็ชอบคิดมากนะคะ คือถ้าเจอแบบคำพูดแรงๆ สักนิดนึงก็แบบน้อยใจแล้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly มากๆนะคะ เป้าหมายที่สูงสุดในชีวิตของฉันนะคะ ก็คือเรียนให้จบ แล้วก็ทำงานเป็นข้าราชการก็คือเป็นคุณครูค่ะ แล้วก็อยากจะทำงานให้ได้เงินเยอะๆ เพื่อเลี้ยงครอบครัว แล้วก็อยากให้พ่อแม่นั้นอยู่แบบสบายๆค่ะ ความสัมพันธ์ของฉันกับเพื่อนนะคะ ก็เป็นแบบสนิทกันมากค่ะ เวลาตอนอยู่โรงเรียนก็จะไปไหนมาไหนด้วยกัน หรือว่าถ้าโกรธกันก็จะแบบหายไวมากค่ะ เพราะว่าเรารู้ใจกันแล้วค่ะว่าทำยังไง ง้อยังไงถึงเขาจะหายโกรธอะไรอย่างนี้ค่ะ เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และก็โชคลางมากเลยค่ะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์และโชคลางมากๆเลยค่ะ ก็เลยอย่างเช่นไสยศาสตร์ก็คือได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่ที่แบบ คือเราได้ยินคนเดียวอะค่ะ โดยที่ว่าก็มีคนนั่งอยู่ข้างๆเรา แต่เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย คือมันเป็นเสียงเหมือนเรียกแล้วก็กระซิบข้างหู การเรียนมีความหมายอะไรกับตัวเรา มันมีความหมายมากเลยนะคะ เพราะว่าการเรียนนั้นทำให้เรานั้นมีความรู้ มีการศึกษา แล้วก็เมื่อพอเราเรียนจบใช่ไหมคะ แล้วทำให้พ่อแม่นั้นภาคภูมิใจ และเมื่อเรียนจบไปนั้นเราก็จะมีงานทำ แล้วก็จะหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ แบบหาเยอะๆเลี้ยงพ่อแม่ได้แบบสบายไปตลอดชีวิตเลยค่ะ เรียนไปเพื่ออะไร เราเรียนไปเพื่อให้มีการศึกษา มีความรู้ มีความสามารถที่ว่าเราเรียนมานะคะ เพื่อไปเรียนต่อในชั้นปริญญา แล้วก็พอเมื่อจบออกมา เราก็จะสามารถหางานทำได้ตรงกับความสามารถของเรา ได้ตรงกับสิ่งที่เราเรียนรู้มา เราสามารถเอาสิ่งตรงนั้นไปเรียนรู้ต่อและสืบทอดต่อให้คนอื่นได้ แล้วก็ไปทำงานเพื่อแล้วก็ทำงานให้ได้แบบมีเงินเลี้ยงพ่อแม่นะคะ